ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนนะคะ ตอนนี้พี่ช่างสองคนกำลังตัดขนตรงท้องให้น้องหมาอยู่นะ
น้องไม่ยอมนะน้องดิ้น
น้องดิ้นนะคะก็เลยต้องตัดกันท่านี้นะ
ต้องตัดกันท่านี้ ร้านอยู่ที่ไหน
<laughs> ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดวินวิน เรารับหมดนะ
ใจเย็น
อันนี้คืออาการอยากกลับบ้านใช่ไหม
เสียง
<laughs> เสียงดังแล้วเสียงดังแล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็น เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องบีเกิลนะครับ สุนัขที่มีใบหูใหญ่มากๆเลยนะครับ คล้ายๆกับของคอกเกอร์นะครับ เป็นสุนัขที่มีใบหูขนาดใหญ่ เราต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าหูของน้องนะครับ เวลาอาบน้ำเราจะต้อง ไม่ฉีดน้ำนะครับ เข้าใบหูของน้องไม่งั้นจะเข้าในช่องหูได้ แล้วก็ตัดเล็บเช็ดหูให้สะอาดนะครับ อาบน้ำตัดขนอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัด ปรับสภาพผิวหนังและขน แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์ 0866404443 ครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1 วันครับ อะไรอะไร บ่นใหญ่เลย อะไรลูกฮะยังไง อาบน้ำก่อนไม่บ่น ฮะยังไง ยังไง ไปไปไป ไป ไปอาบน้ำเสร็จก่อนแล้วก็ไปเป่าขนกัน หมูชุดมาอาบน้ำ